ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันผมได้นำเอาสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายมาพูดคุยกันนะครับในคลิปนี้เนี่ยเป็นสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการที่เราถูกทำร้ายร่างกายนะครับคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราถูกทำร้ายร่างกายหรือตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะขอรับค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายต่างๆได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับ สำหรับในเรื่องนี้นะครับวันนี้ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเป็นผู้เสียหายหรือถูกทำร้ายร่างกายนะครับสามารถที่จะเรียกร้องสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญาพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ได้นะครับถ้าเป็นกรณีทั่วไปเนี่ยเขาก็จะให้ค่ารักษาพยาบาลไม่เกิน สามหมื่น บาทค่าฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกายและจิตใจไม่เกิน สองหมื่น บาท ค่าขาดประโยชน์ในช่วงที่ไม่สามารถประกอบอาชีพวันละไม่เกินสองร้อยบาทระยะเวลาไม่เกินหนึ่งปีนะครับและถ้ากรณีที่เสียชีวิตเนี่ยจะได้รับตั้งแต่ สามหมื่น บาทแต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทค่าจัดการศพจำนวน สองหมื่น บาทค่าขาดอุปการะเลี้ยงดูไม่เกิน สามหมื่น บาทค่าเสียหายอื่นตามที่คณะกรรมการเห็นสมควรแต่ไม่เกิน สามหมื่น บาทนะครับ สำหรับ การยื่นคำขอเนี่ยนะครับ สามารถยื่นคำขอรับเงินตอบแทนภายในหนึ่งปีนับจากวันที่เกิดเหตุนะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดได้ที่กระทรวงยุติธรรมนะครับหรือสายด่วนยุติธรรมหมายเลขหนึ่ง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 กดเจ็ดเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมต้องตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมนะครับถูกทำร้ายร่างกายเป็นผู้ได้รับความเสียหายสามารถขอรับเงินค่าตอบแทนและค่าใช้จ่ายต่างๆเหล่านี้ได้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ